ถ้าเสียงอันนี้ร้องเมื่อไหร่จักรวาล confirm ค่ะนะคะ ให้เราทำแบบนี้นะ หลังจากใครที่เห็นคลิปนี้อ่ะ ก็ลองนะคะ ไปจดรายรับรายจ่าย แล้วก็ ตั้งเป้านะคะ ว่าจะเก็บเงินเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็ใช้กฎแรงดูดด้วยการขอบคุณค่ะนะ วันนี้ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ จะมีเงินอยู่เท่าไหร่ ถ้าหากอยากดึงดูดเงิน ให้ไหลมาเทมาหาเราอ่ะเยอะแยะมากมายทุกทิศทุกทาง ลองใช้กฎแรงดูดดูค่ะ ให้เราขอบคุณเงินที่มีนะคะ แล้วไม่ คุณลุงบอกว่าห้ามไม่ขอบคุณนะคะ ทุกครั้งที่ได้เงินมาจากไหน หรือแม้กระทั่งเราต้องออกงานจากงานนั้น เราจะไม่เกลียดใครค่ะ แต่เราก็จะขอบคุณนะคะ เขาที่เคยช่วยเราค่ะ แล้วเราก็ตัดอดีตทิ้งไปนะคะ เพื่ออยู่กับปัจจุบันค่ะ อดีต การเงินเก่าๆที่เพื่อนๆนะคะ เคยพูด ซ้ำไปซ้ำมาลบๆอ่ะ มันทำให้การเงินของเรา 7 วันในอนาคตเดือนหนึ่ง 21 วัน เป็นเหมือนเดิม ถ้าอยากมีการเงินที่เหลือเฟือ ที่เปลี่ยนไป เพื่อนๆต้องสั่งจิต ใหม่เข้ามาในจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆค่ะ กับสมองของเราจะได้เปลี่ยนความคิดชีวิตการเงินก็จะเปลี่ยนค่ะ เราขอโทษ เงินก่อนเนาะขอโทษที่แบบ ไม่เคยรักเงินเลย ไม่เคยเห็นคุณค่า กับเงินที่เราเคยหามาทุกบาททุกสตางค์ เพื่อนๆอาจจะโยนทิ้งเพื่อนๆอาจจะเหยียบเพื่อนๆอาจจะแบบ ไม่เคยรักเขาเลยอะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเงินนะ ฉันรักเธอนะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมา ขอบคุณเงินเก็บในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินแบงค์พันแบงค์50แบงค์ร้อยเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน หรือแม้กระทั่งตอนนี้เงินเดือนออกใช่ไหมคะ หรือได้มาจากไหนก็แล้วแต่หรือมีอยู่ตรงหน้าค่ะ ให้หยิบเขามาโปรแกรมจิตนิดนึงค่ะ ขอบคุณนะฉันรักเธอนะ ไหลมาเทมาทั้งวี่ทั้งวันทุกทิศทุกทาง เงินไม่มีวันหมด เงินจะหลั่งไหลมาแล้วมาอีก ให้เรารู้สึกเลยว่าเราอยากได้เงินล้านใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเงินล้านอ่ะกำลังถาโถม เข้ามาหาครอบครัวเราไม่มีวันหมด ฉันอยากเก็บเงินให้ได้1 ล้านบาทใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าฉันทำได้เรียบร้อยแล้ว พอที่ฉันขอปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านให้เราแน่นอน นะ เงินเนี่ย เงินล้านร้อยล้านพันล้านแสนล้านอะ ที่ทุกคนอยากได้เขาจะไหลมาเทมาไม่รู้จบค่ะนะคะ ให้เชื่อแบบนี้นะคะ แล้ว